วันนี้ผมจะพาทุกคนมาบุกป่าไผ่ล่ากิ้งก่ายักษ์ตัวเขียว คือเอาจริงๆผมไม่ได้มาล่าครับทุกคน แค่ผ่านมาแล้วก็แวะเข้ามาสำรวจเฉยๆ ก็คือพี่ที่ผมรู้จักเนี่ยเขาบอกว่าเคยมีคนเนี่ยเอากิ้งก่ามาปล่อยไว้แล้วจากนั้นมันก็แพร่พันธุ์คิมก็พยายามมองหาดูเอ๊ะไหนวะ แต่ลองสังเกตดูดีๆครับทุกคน
เฮ้ยมันกลับมีจริงด้วย
ตอนแรกก็คิดว่ามีแค่ตัวเดียวนะ แต่พอเข้าไปดูใกล้ๆโอ้ไม่ต่ำกว่า10ตัวแน่นอนประเด็นคืออยากจะเข้าไปดูมันใกล้ๆเนี่ยจะเข้าไปยังไง
โห มัน
แต่คิมคิดว่าทางเดียวที่จะเข้าไปได้คือต้องเดินเข้าไปในโพรงป่าอันนี้
แต่
แต่เมื่อคิมถามพี่โก้ว่าคิดเหมือนกันไหมพี่โก้กลับตอบว่า อะไรครับคนละเรื่องเลยแต่สุดท้ายพี่โก้ก็เดินเปิดคนแรกครับเข้าไปก็ไม่รู้ว่าจะเจอตัวอะไรหรือเปล่าภาพในหัวก็คือถ้าเจอมันอยู่ใกล้ๆก็คือมันจะกระโดดกัดคอไหมดูครับทุกคนทางเข้าโคตรดันทุลังจะเข้ามาได้ก็กินเวลานานพอสมควร
กว่า และทุกคนเห็นไม้ตรงที่พี่โก้จับอยู่ไหม
มิสเตอร์หยองก็ได้ชี้ให้ไปดูสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าแมงป่องอันนี้เขาเรียกแมงป่องอะไรคิมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับใครรู้ว่าชื่อแมงป่องอะไรเนี่ยคอมเมนต์บอกหน่อยนะแต่คิดว่าทางที่ดีอย่าไปยุ่งกับมันเลยดีกว่าเดินเดินวนๆอยู่ในป่าสักพักครับ
อัน แต่ ว่า สรุปว่าพี่โก้พาหลง
อ่ะเอาไงจะไปทางไหนต่อดีที่เดินเข้ามาในป่าแบบเท่ๆตอนนี้กลายเป็นว่าต้องมานั่งตบยุงแล้วแต่ว่าในความโชคร้ายยังมีความโชคดีเจอทางออกแล้ว
จาก ตอน ผม <sighs>
ออกมาได้สักทีอยู่ตั้งนานเอาแล้วคนอื่นหายไปไหนวะเนี่ยก็อย่างว่าแหละชีวิตติดคอนเทนต์ทุกคนสงสัยไหมทุกคนออกมาจากป่าได้หมดเลยนะ
ติด ก็ คือ พี่โก้กับมิสเตอร์หยองก็ออกมาได้
แต่ว่าพี่โก้ยังติดอยู่ในป่าอยู่เลย
ปลาเป้าออกมาไอ้ตั้งชื่อใหม่
เสียใจกับปลาปักเป้าพี่ด้วยนะพี่โก้โอเคตอนนี้คิมเดินข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วมองหาตามต้นไม้ซิว่าเห็นตัวหรือเปล่าที่รู้ๆคือกอไผ่คือเห็นตัวชัดเลยฮะอันนี้อยู่กัน2ตัวเลยครับโอ้โหเป็นคู่กันเลยลองเอาไม้ตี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 ดูนะครับว่าจะมีปฏิกิริยาอะไรหรือเปล่าสรุปคือน้องก็หนีลงข้างล่างคิมว่ายังไงคิมก็จับมันไม่ได้หรอกไผ่หนามพันเยอะขนาดนี้
ลอง ที่ อยาก เดี๋ยว ผล ครับ ไผ่